พี่น้องครับเฮ้ย
เฮ้ยแต่ตอนแต่ตอนแรกหนูมันเลยตอบแค่เพื่อนหนูก็เลยไม่ได้ช่วยพี่การเคลียร์คิวเลย
เอ้ยพี่ก็ไม่ได้ฆ่าไม่ก็โหวตกันเองหรือเปล่า
เพื่อนหรือใครไว้
พี่จ้อนผมพี่จ้อนผมพี่จ้อน
เก้าตะก้าวแรกไปยังไม่
ได้เลยครับพี่จอน
เอาเลยละกันหนูรู้แล้วใครเป็น
พี่ไอ้เดี๋ยวพี่แล้วพี่
แคทเป็นนี่แคทเงียบ
พี่ไอมีกลิ่นนะพี่ไอ
แล้ว
มองจออยู่
พี่ไอกลิ่นเออ
น้องชนะว่ะพี่จอนรอบเนี้ยน้องชนะว่ะ
มีแต่พวกหูเบางั้นน่ะ
ไม่บรูคไม่เกี่ยวกับพี่
เห็นเหมือนกันใช่ไหมพี่เป้
ฉันเดินแปลกมาก
ไม่พี่ไม่รู้จะเล่นต่อยังไงอ่ะไม่รู้จะเล่นต่อยังไงอ่ะติดไปตั้งแต่เบรกแรกอ่ะ
มันเล่นได้
ต้องเก้าคน
แล้วพี่จอนมันนัวกับผมตอนจะเป็นด้วยเลย
กูจะรู้ได้กูจะเป็นนะ ฟังกูนะ วันนี้กูจะไม่ให้ข้อมูลใครแล้วกูจะเหยียบศพซ้ำกูจะถุยน้ำลายใส่ทุกคนกูพูดเลยกูจะถุยน้ำลายใส่ทุกคน
พี่ไม่เกี่ยว
มึงฟังไว้สามคนเนี้ยถ้ามึงตายโหวตกูได้เลย กูหลุดอะไรกูไม่ได้หลุดอะไรเลยกูไม่ได้หลุดอะไรเลย
เห็นว่าเขาบอกแล้ว
พี่พี่ตามแคทมาแล้วพี่ตามมัน
น้องขอโทษ
impostor คนไหนนะโหวตไอ้เคนกูจะโหวตด้วย ถ้าเป็นถ้าเป็นจังหวะสองสองกูก็โหวตมันต้องพูดกับกูนี่
ไอ้เหี้ยผมบอกบอกเลยว่าเกมนี้เกม
ไม่ต้องพูดเบนมึงด้วยมึงด้วยเบนมึงด้วยมึงด้วยเบนไม่ต้องพูดมึงด้วย
อย่าใช้อารมณ์
ตอนแรกเอ้ยตอนแรกเออตอนตอนที่เคนน้อยน่าจะบินแล้วโอเคตัดไปหนึ่ง
เล่นเล่นเกมอย่าใช้อารมณ์พี่จอน
คู่หูคู่หูตอนตั้งแต่เว็บแรก
จอนเล่นเกมอย่าใช้อารมณ์พี่จอน
ใครเจอศพไอ้พวกนี้นะเรียกผมไปคุยคุยอะไรใส่มันก่อน
ไม่ใช่กูกูกู skip กู skip
คลิปหน้ามึงคลิปหน้ามึงเลย
ไปไหนแล้ว
ตุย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 ก่อนตกเปียนะ
เกมเลย
ตุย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  ตุย ไม่ report ด้วยเฮีย ไม่ report ด้วยเฮียไปดีกว่า
อยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหนกันน่ะ
นี้ มัน
โอเค
ตุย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 
ใครเป็น
โอเค
ตุยตุย
จากความรุนแรงที่กัดกินฉันดังไฟเผาใจแต่ฉันก็แค่คน อยู่ในวังวน คนทุกคนต้องเอาตัวรอดจึงต้องใจร้าย ฉันควรทำอย่างไร